สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี มีดีทุกเวลา ชาแนล นะครับ วันนี้เราจะมาดูบ่อที่เราซื้อมาจากสั่งมาจากลูกประมงไทยนะครับ ตอนนี้เรากำลังทีมงานผู้ชำนาญงานกำลังติดตั้งบ่อนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยเชอรี่ที่เรา ที่เราไอ้นี่ไว้นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ใหญ่พอสมควรแล้วนะตอนนี้ใหญ่ใหญ่มากนะครับบ่อบ่อนี้บ่อนี้เป็นบ่อบ่อมีไข่ด้วยนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีไข่ด้วย เห็นไหมฮะ จะมุมขวานะครับ มุมขวาของจอนี่จะมีไข่นะครับเนี่ยมุมซ้ายก็มีไข่และในเนี้ยเราจะให้พวกแหนแดงนะครับแหนแดง ให้เขาได้ไอ้นี่หน่อยนะครับ ได้ ได้กินเป็นอาหารนะครับ แล้ววันนี้เราเราจะมาดูนะครับ ว่าบ่อที่เราสั่งมาจากอ่าลูกลูกโอ้ลูกลูกประมงไทย เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันฮ่านี่ นี่บ่อลูกลูกหอยล็อตแรกนะครับ ที่เราอนุบาลไว้แล้วเราก็มาปล่อย รู้สึกว่ามันมันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานพี่ๆเขากำลังทำอยู่นะครับ ตอนนี้เราเรากำลังลงไปแล้วสองกระชังสามกระชังสี่กระชังแล้วนะครับถ้าเราสั่งมาห้านะครับ อันนี้เราออกแบบให้เดินได้นะครับ บ่อนี้เราใส่น้ำแล้วนะครับ ใส่น้ำแล้ว จะสังเกตได้นะครับ มันมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับด้านด้านนั้นก็มีหอย เนี่ยมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อย ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำเข้าไปนะครับ ปล่อยปล่อยน้ำเข้าไปเนี่ย คือปล่อยปล่อยเข้าไปปุ๊บเนี่ย อันนี้ทางเดินที่เราทำไว้นะครับ มาดูกันมาดูกัน ตอนนี้บ่อบ่อหอยเราเราจะมีประมาณสี่บ่อหลักๆแล้วนะครับ ทีมงานกำลังติดตั้งอยู่นะครับ พี่ๆเขาว่างเว้นจากจากงานมานะครับ จริงๆว่างจริงนะไม่ว่างเว้นหรอก <laughs> ว่างจริงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้ก็จะมีลูกออสนะครับ ลูกออสนี่ก็คือลูกของตาออสนะครับ แกมาทิ้งไว้ มั่วๆไงไม่รู้ อันนี้เราลงบ่อบ่อสี่นะครับ เนี่ยเนี่ยคือบ่อที่สองบ่อสามบ่อสี่อันนี้เราลงสี่บ่อแล้วนะครับ ก็คือข้างบนนี้จะมีหลังคานะครับ หลังคาเมทัลชีตก็สวยงามตามสไตล์คนว่างงานนะครับ เดี๋ยวช่างนัดเขาจะเอาอลูมิเนียมมาติดให้นะครับ ติดแอร์ด้วยเขาบอกเนี่ยก็เป็นฟาร์ม ฟาร์มในเมืองนะครับฟาร์มในฟาร์มในกรุงเทพนะครับ เขาบอกว่า เขาจะเอาพวก กระจกอลูมิเนียมห้องกระจกติดให้หอยนะมันจะได้สบายสบายหอยอยู่ดีมันก็มีสุข หอยอยู่ในอากาศดีๆนี่นี่กำลังปล่อยน้ำนะครับ
ปล่อยน้ำใส่หอย
ใช่ปล่อยน้ำใส่หอยมีหลายแบบนะครับ ปล่อยแบบรัวๆหรือปล่อยแบบปิดๆนะ อันนั้นรูระบายน้ำนะครับด้านโน้นด้านโน้นมุมสุดรูระบายน้ำแต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าใส่หรือยัง ยังไม่ได้ใส่นะครับ ของเราจะมีโรงเรือนนะครับเป็น เป็นผ้าสแลมสีสีดำ
ก็เก็บไอ้นี่แหละมั้ง
โอเคครับ ก็ผ้าใบก็โอเคนะผ้าใบผ้าใบ งานงานเขาดี งานงานเขาดีนะครับงานเขาดีก็ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้ นะครับ ลูกประมงไทยนะครับมีเพจมีอะไรเรียบร้อยติดต่อไปได้นะครับเขามีหลายกระแบบหลายขนาด ที่ผมใช้ที่ขนาดหนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณสามคูณห้าสิบ หนึ่งคูณสามคูณห้าสิบนะครับบรรยากาศโดยรอบบ้านเราก็เป็นป่านะครับเหมาะเหมาะ เหมาะเหมาะสำหรับในการทำ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะก็โอเคอยู่ นะครับ อ่าลองดูกันลองดูบ่อนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้ต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับมีดีทุกเวลา ชาแนล นะครับ สำหรับมือใหม่เลี้ยงหอยมาดูที่เราได้นะในกรุงเทพใกล้ๆพิกัดนะครับมินบุรีซอยสิบนะครับมินบุรีซอยสิบ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe วันนี้ สวัสดีครับ